ตัวหลังก่อนลิกเตอร์เฮ้ยดาซี่ต่อมา ดาซี่ต่อเลย ได้เปรียบอยู่ 3-2 เอเลนดอร์อ้าวกลับไปผีเสื้อเหรอเพื่อนเอ้ย สวยเกือบไม่ได้ <laughs> โอ้ยจบได้จบเลยครับไปดีกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATC 1997 นะครับวันนี้พบกันอีกแล้วคิวเลนหลังจากขึ้นคอนมาเพื่อน เจอกันนี่ เมื่อวานเอเลนดอร์ MVP ไปนะได้ขึ้นคอนด้วย วันนี้เรามาเก็บดาวต่อ ด้วยฮีโร่ที่มีชื่อว่าคิวเลนนะครับ ฟาร์ม buff แดงก่อนดีกว่า ฟาร์ม buff แดงก็ ฟาร์มแดงก็ไปจบฟ้าแล้วก็ไปล้วง carry ต่อเลยไง จะได้ไม่เสียเวลาฝั่งนั้นเป็น ที่แรกผมก็ว่าจะเอาเอเลนดอร์มาหั่นแหละ แม่งแต่เขาเลือกก่อนผมไงมันหลุด เอเลนดอร์หลุดผมก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะเลือกเอเลนดอร์ไปที่แรกว่าจะเอาลิงมา <laughs> เพื่อนไม่ไว้ใจผมก็เลยบอกงั้นเอาคิวเลนแล้วกันถนัดดี เอาละครับแป๊บนึงเลือกสีแล้ว มาเพื่อนไวโอดีกว่ามา สลิมถอยไกลเกิน ถอยไปทำไมไม่รู้นะ โอ้โหไวโอยิงผมอะ ถอยก่อนเดี๋ยวกลับบ้านไปเติมเลือดดีกว่า ไปครับฟาร์มต่อ ฟาร์มก่อนใจเย็น ผมว่าต้นเกมเนี่ยผมสู้เอเลนดอร์ไม่ได้ปะ แต่ถ้าลุมมาได้เอ้ยแรดโหดวันแรดอะ แต่ถ้าลุมมาได้อยู่แต่ถ้าตัวเนี่ยผมว่าไม่ไหวอะเฮ้ยโอเมนก็มา เพื่อนช่วยโอเมน มาดิ เอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมลิกเตอร์สวยครับสวยครับ เอาดิ เอเลนดอร์ต่อสวยโอ้โห แรดถึงกับ flicker นะครับแม่ สงสัยจะหิว แรดเอา พูดอะไรไม่เพราะก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีบางทีมัน feel มันได้ไง feel มันได้อารมณ์พาไปขออภัยด้วย แต่ก็อย่าไปซีเรียสนะครับสนุกสนุก พวกคุณยิ้มผมก็ยิ้มด้วย มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับแต่อย่าแรงนะเพราะผมเป็น คนค่อนข้าง ยังไงล่ะ เบาๆหน่อยครับพูดง่ายๆ อย่าแรงเกินไปมาดีเพื่อนเอ้ยหยอกเราหยอกเราหยอกหยอกเฉยๆเพื่อนสวยสวย ไม่ได้คิวเลยว่ะ เราไม่ได้คิวเลยว่ะ ไปก่อนเพื่อนผมไม่ไหวหรอก เฮ้ยมันจะได้อยู่ได้อยู่ไหม โอ้โหโอเมนเหมือนรู้ครับ โอเมนเหมือนรู้ ฝนตกอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนตกแถวไหนฝนตกคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ได้ข่าวว่าแถวไหนน้ำท่วมไหมประเทศจีนเหรอ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็น ขอเอาคลิปก่อนโอเมนมาวะ เอ้ยโอ้โหโดนล็อกว่าแล้วขอโทษครับ เอาใหม่เอาใหม่ ใจเย็น ผมต้องมีของนะมีของไม่มีของผมว่าผมสู้ไม่ได้หรอก ทั้งโอเมนทั้งเอเลนดอร์เนี่ย ถ้าขอโอ้โหแรดเหมือนเขาหิวอะครับทุกคน แรดมันหิวเลยอะถึงกับ flicker มาเลยนะแม่งโคตรแรงอะ เอาป้อมไปก่อนครับ เอาป้อมก่อนครับเอาป้อมก่อนครับเอาป้อมก่อนครับ ให้บาฟานไปไหนวะ ไปโอไหมเพื่อน เดี๋ยวนะลอมตัวเพื่อซึ่งโจมตี เดี๋ยวรอไวโอผมจะเอาไวโอเนี่ย ไวโอหลุดแล้วเอาเลยไหมเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่า โอ้ไม่ได้คิวอีกแล้วครับ ไม่ได้คิวอีกแล้วครับ <laughs> assist ไป4แล้วครับตอนนี้ ใจเย็นครับฟาร์มต่อเพิ่งเวล9เอง กี่นาทีในเกมเพิ่ง6นาทีเองนะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ แต่มีศพไปแล้ว15ศพ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไบโออยู่ไหนไบโอเอ้ยไบโอยืนทำไมครับโอ้ยไม่ได้ฟาร์มเอ้ยไม่ได้คิวอีกแล้วนะ โอ้โห6ตัวแล้วครับตอนนี้ assist ไป เอาเลยเพื่อนเรา4อ่ะกลัวอะไร เฮ้ยเหมือนมีคนเนียนป้อมบนนะสลิม ทีมดูป้อมบนหน่อยดิ buff ฟ้าผมยังไม่เกิดหรอหรือมันมาเอา buff ฟ้าผมไปแล้ววะ มาเดมาเดมาเด โอ้โหป้อมแหกแน่นอนครับป้อมกลาง ไม่เป็นไรครับฟาร์มไปก่อนขอตังค์นำๆหน่อยนะ แต่ถ้าผมเกิดนะผมล้วงได้เอเลนดอร์จะพิ้วก็พิ้วเหอะผมเอาได้อะ โอ้จังหวะนี้ผมไม่น่ารอดแล้วเข้าผิดจังหวะ เพื่อนไปทางผมมาทาง กดเกิดมาอย่างไวครับจังหวะนี้ กำลังไปแล้วเพื่อน ไม่ได้ปัญหาคือไม่ได้คิวเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอาดิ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 โอเมนเอ้ยทำไมมันถึกกันวะ เอาดิเอาดิ double kill ไปดิครับ double kill kill ดาซี่มานะ double kill ฟาร์มไปก่อนครับเฮ้ยเราปลดล็อกแล้วเว้ยเราคิว2ตัวแล้ว ไอโอเมนอ้าวเหรอโดดผิดทางเหรอเพื่อน <laughs> โดดผิดทางครับโอเมน ไลโอวะ ไลโออยู่ไหน ไอเอ็นดอมมา ผมโอ้ยขอโทษเพื่อนไม่ไหวสู้ไม่ได้เลยอ่ะเขาบอก เขาก็พิ้วพอสมควรนะทีมเขานะ เรากลับไปฟาร์มหน่อยดีกว่าไหม ขอของหน่อยแล้วกันนะ ขอของหน่อยนะเพื่อนเพิ่งเวล12เองตอนนี้ สู้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าลุมมาได้ถ้าฝั่งเราสัก3ตัวลุมมันตัวเดียวน่าจะไหว แต่ถ้า 2-1 หรือ 1-1 เนี่ยผมว่าอย่าดีกว่านะไอโอเมนว่ะ โอเมนอยู่บนเดี๋ยวผมขอบัฟก่อน ค่อยกลับไปกัน มันยังรันคลิปอยู่ โอ้เพื่อนเราก็ไม่มีใครมากันบ้านเลยนะ ผมก็ต้องกลับไปนะเนี่ย โอ้ไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับไปกันบ้านก่อนเดี๋ยวเสียป้อมฟรีว่ะ โอ้มันวิ่งมาทำไมวะ วิ่งมาทำไมเพื่อน มาดิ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 ในป้อมได้ไหม ในป้อมมันใจก็เปล่าใจก็เปล่าเพื่อนมาดิมาดิมาดิเพื่อนผมมาแล้วครับ เอาดิเอาดิ 3-1อ่ะไม่ถือว่าลุมนะ 3-1อ่ะเป็นไง <laughs> ริมคิวอีกแล้ว ผมก็ได้แอดฟิตอีกเดิม อีกเหมือนเดิม เอาไหมเพื่อน เอาไหมถอยก่อนไหม โอ้ยว่าจะมาล้วงตัวหลังให้ ขอโทษเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยโอเมนก็ได้โอเมนโอเมน โอ้ได้คิวแล้วครับได้คิวแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวถอยก่อนไหมเพื่อนถอยก่อนไหมเสียเปรียบนะ 2-4อ่ะเสียเปรียบนะครับ ถอยเลยครับ เอเลนดอร์ไปไหนโอ้เอเลนดอร์โอ้เขาดันเขาจบเลยใจเย็นดิเพื่อนเพิ่ง12 นาทีเอง ใจเย็นเพื่อนเอ้ยมันมีเกิดว่ะ เกือบตายครับ แต่ทำไมไม่ตายไม่รู้ครับ เดี๋ยวเติมเลือดก่อนเพื่อนใจเย็น มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเลยครับเอาเลยครับตัวไหนดีครับ เอ้ยเอาดาซี่สวยสวย เอเลนดอร์ไปไหนละ โอ้มันเกือบหายนะ โอ้โหผมก็ตายเหมือนกันแต่เราได้ shutdown นะ เกิดแล้วครับ ใจเย็นเพื่อน ฟาร์มยังไม่ครบเลยเนี่ยฟาร์มเพิ่งได้26ตัวเองเนี่ย เดี๋ยวจะบวกเลยเอาเลยไหม โอ้ย ไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะอาตาหรืออาตาอาตา อาตา โอเมนเพื่อนโอเมนเลือดน้อยจังครับโอ้โหดันไปทำไม เฮ้ยไวโอไวโอลิกเตอร์ไวโอสวยล้วงตัวหลังเดี๋ยวเราล้วงดาซี่ต่อให้เอง ดาซี่สวยครับสวยหายยังไวเฮ้ยเอเลนดอร์เอเลนดอร์วิบวับกลับมาวิบวับวิบวับโอ้ยเฮ้ยทำไมเราไปตีตีมี่วะทำไมไม่ตีเอเลนดอร์โอ้โห เกือบเป็นเรื่องนะมาจบได้จบเลยเพื่อน แต่ปัญหาคือ creep ไม่ดันครับเดี๋ยวเราไปตี Dark Slayer ดีกว่า เดี๋ยวผมไปตี Dark Slayer ให้ครับ เอา buff แดงต่อไอ้เพื่อนไอจะเอา buff ฟ้าเหรอ เอาไปเลย เดี๋ยวผมกลับไป ฟาร์มแล้วก็ไปปล่อยมังกรดีกว่าปล่อยในบ้านดีกว่านะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนผมบอกแล้วถ้าผมเกิดอ่ะผมสู้ได้นะ ผมก็พอเกิดแล้วแหละเพราะว่าของผม full แล้วไงตอนนี้ ได้หมดครับตอนนี้สกอร์ตอนนี้ก็7 4 9 kill ไป7ตายไป4 assist ไป9นะครับ เฮ้ยพอได้อยู่ได้อยู่ แต่ฝั่งเราแม่ง kill เข้าไป27ฝั่งเขา kill เราแค่เอ้ยเอาดิโอเมนหายครับ ต่อเลยเพื่อนไหลไหลไปเลย ไหลไหลไปเลยเอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิหายได้นะ skill 2มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับตีมี่หายครับ จบเลยไหมเพื่อน จบเลยไหมมังกรกับ creep ก็กำลังเดินดันมาแล้วนะครับ เข้าเลยครับเข้าเลยครับเอาเลยครับตีป้อมไปครับอย่าไปสนใจครับ carry ไม่มีนะเอาดิมึงเอากูดีจังเอเลนอร์เนี่ยเอาดิเอาดิ เดี๋ยวไวโอก็มาครับไวโอก็มาหายไปดิครับจบเกมครับนี่ เอ้ยพลิกกลับมาชนะเฉยวะนี่เป็นไงล่ะครับ ทีมของคุณได้รับชัยชนะนี่ Victory โอ้โห ที่แรกผมนึกว่าผมจะแพ้แล้วนะ แต่นี้นะของผมฟาร์มทันกับดีอย่างหนึ่งเพื่อนไม่ด่าผมเลยตอนผมล้วงไม่ได้แล้วกับตอนผมตายอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเอ้ยคอน3ดาวแล้วครับตอนนี้ ชนะต่อเนื่อง10ครั้งแล้วนะครับ Quillen ครับคิวเลนนี่เป็นไงแชะแชะ ตั้งแต่ได้ skin สีแดงๆมันมาเนี่ยผมไม่ได้เล่น skin อวกาศเลยนะ Star Wars ดา Star Wars นะ นี่ครับ MVP กดไลค์เพื่อนได้อย่าลืมนะ นี่ครับคะแนนเราโอ้สกอร์ไป ฆ่าไป12ตาย4 assist 9นะครับ โคตรโหดเลย เอาละครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง ATC 1997 นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการทำคลิปใหม่นะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ